ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าช่วงนี้นะคะ วันที่แนนอัดเนี่ยก็คือวันที่ 28 มีนา ค่ะ 64 เนาะ ช่วงนี้มันใกล้หน้าแบบ ที่แบบมันไม่ใช่ใกล้หน้า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบทุกคนไปทะเลกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบช่วงเนี้ยก็ใกล้สงกรานต์เนาะ เมษานี่ก็คือสงกรานต์แล้ว ปีที่แล้วคือประเทศไทยเนี่ยเขาอ่ะไม่ให้เล่นสงกรานต์กันเลย แล้ว วันหยุดสงกรานต์อ่ะปกติก็คือ 13 14 15 อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็หยุดไปเลย ไม่มีให้แบบ ให้มาเล่นน้ำสงกรานต์ก็คือประกาศให้มันเป็นวันแบบปกติทุกคนก็คือไปทำงานปกติกันเลย ส่วนปีนี้ก็คือแบบโควิดก็ภาวนาว่าอย่าเพิ่งมาเนาะ เพราะว่าสงสารอาชีพคนที่เป็นแบบแม่ค้า คนที่แบบต้องเดินทางเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็อยากกลับบ้านกัน เขาไปทำงานต่างจังหวัดกันเงี้ยนะคะ เป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวที่ทุกคนน่ะจะมาพบหน้าพบตาครอบครัว คนที่อยู่ต่างจังหวัดกัน แล้วอย่างแนนน่ะก็คือเตรียมความพร้อมนะคะ มากๆสำหรับในการไปเที่ยวทริปนี้โอเค ต้องแจ้งก่อนว่าต้นเดือนเมษายนนี้แนนก็มีทริปที่จะไปเที่ยวทะเลนะคะ ถ้ามีโอกาสแนนจะ อัดคลิปน้ำทะเลใสๆมาฝากกัน แต่ว่าทะเลที่แนนไปในช่วงนี้ก็จะเป็นทะเลตะวันออกก่อน แต่ที่จริงคือแนนอยากไปทะเลแบบอันดามันมากเนาะ ก็คือภาคใต้นะคะ อยากไปใต้มาก เพราะว่าไปกับเพื่อนรอบก่อนอะไปภูเก็ตนะคะ ประทับใจมาก คือน้ำทะเลใสมาก รอบนั้นได้ไปแค่แบบเกาะเฮ เกาะราชา เกาะอะไรอะ อีกเกาะนึงอะ ซึ่งน้ำใสมากนะคะ ประทับใจจริงๆ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้แบบไปลองอะ ประทับใจมากจริงๆ ส่วนคนที่สายตาสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติอย่างแนนสายตาสั้นอะ ถ้าต้องไปดำน้ำดูปะการังแนนแนะนำว่าให้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วย เช่นแนนสั้น 300 เนาะ ก็ใส่คอนแทคสั้น 300 หรือแบบ 275 ไป ให้ลดลง 1 stop ให้ไปแบบร้านแว่นอย่างงี้ก็ได้ เขาจะแนะนำมานะคะ แนนก็จะใส่ แต่ก่อนไม่ใส่ ซึ่งเราจะมอง detail แบบปะการังหรือปลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ชัด ซึ่งมันไม่แบบไม่ฟินถึงขั้นสุดอะค่ะ อันนี้คือแนะนำให้ไปเนาะ อย่างแนนไปรอบเนี้ยแนนก็จะไปทางโน้น แนนก็เลยแบบเตรียมพร้อมมานะคะ ส่วนในช่วงสงกรานต์เอง สงกรานต์ก็เตรียมพร้อมเหมือนกัน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยแนนหยุดคือแนนหยุดวันเสาร์ ส่วนว่าหยุดวันเสาร์แค่ช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่าย ช่วงเย็นน่ะ แนนก็มาขึ้นเวรเหมือนเดิมไปทำงานนะคะ ในช่วงเช้าแนนก็เลยไปทำธุระมา ทำธุระที่ว่าเนี้ยคือแนนอะไปซื้อของเตรียมเพื่อที่จะแบบเข้าสู่สงกรานต์นะคะ ปกติสงกรานต์อะเทศกาลหรือประเพณีที่บ้านแนนอะ คือวันที่ 13 ก็คือจะเป็นแบบวันที่แบบไปเล่นกินกับเพื่อน อ้อเปิดมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบทำบังสกุลนะคะ เรียกว่าทำบุญให้ ญาติ ให้คุณยายอะค่ะ คุณตาคุณยายเนี่ยเสียไปแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่แบบญาติๆนะคะ ญาติทำรีสอร์ทที่ สวนผึ้งอะค่ะ ราชบุรี แกก็จะเดินทางกลับมา อีกคนนึงก็คืออยู่ทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ แกไปตั้งหลักปักฐานที่นู่น อีกคนนึงก็เป็นแบบทำรีสอร์ท ในเมือง แกก็จะเดินทางกลับมา ส่วนญาติที่อยู่แถวบ้านเงี้ยค่ะ ก็จะมารวมตัวกันทำกับข้าวกินกัน ทำกับข้าวไปวัดนะคะ เพื่อที่จะทำให้พระนะคะ พระท่านก็จะสวดเนาะ สวด แบบ สวดไม่รู้ว่าสวดอะไรอะ คล้ายๆบังสกุลไหม หรือไม่มั่นใจนะคะ ก็สวด ก็สวดบังสกุลนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าคาถาอะไร เป็นบทสวดอะไรเนาะ ก็สวด แล้วก็เป็นแบบถวายเพลพระนะคะ ส่วนใหญ่ที่ขาดไม่ได้ก็คือลาบวัว เหตุผลคือ น่าจะคุณตามั้ง คุณตาชอบมั้งคะ ประมาณนั้นอะ เพราะว่าแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอะ แม่ต้องเดินไปซื้อเนื้อวัว มาให้ตาทีละแบบกี่บาทกี่บาทอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนั้นน่ะคือเงินมันเป็นค่าเนาะ ซื้อไม่กี่บาท 5 บาท 10 บาทงี้มั้งคะ ซื้อแบบน้อยๆอะ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้รวยเนาะ แล้วทีเนี้ย วันที่แล้ว ก็คือช่วงเช้าเสร็จไปแล้วเนาะ ช่วงบ่ายเนี่ยส่วนใหญ่แต่ก่อนก็คือจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะคะ ส่วนวันที่14ก็จะ ไปแบบ เรียกว่ายังไงอะ อาจจะไปหา ส่วนใหญ่จะไปหา ไปส่งน้ำอะค่ะ ส่งน้ำคุณตา คุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่าเนี่ยคือยังมีชีวิตอยู่ ก็จะไปส่งน้ำขอพร แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเตรียมของไปให้ด้วย ของก็จะเป็นแบบ นม ส่วนใหญ่ก็คือจะเอานมไปให้ แล้วก็ให้ตังค์ไว้ใช้ด้วย แล้วก็จะมีเสื้อผ้าใหม่ไปให้ อาจจะเป็นแบบเสื้อคนแก่เนาะ คนแก่ก็ ผู้ชายอะค่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผ้าขาวม้า ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นผ้าถุงหรือว่าเสื้อแบบคล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไรอะ แถวบ้านเรียกว่าเสื้อหมักกะแหล่งอะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้คือคุณปู่เสียแล้ว เหลือแต่คุณย่าคนเดียว ก็เลยแบบช่วงนี้จะไปหาคุณย่าบ่อยนะคะ เพราะว่ากลัวแกเหงา ว่างๆแกเล่าก็มีแต่คิดถึงคุณปู่ คุณปู่ตลอดเลย ที่จริงคุณปู่ก็เสียไปประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วอะค่ะ ส่วนวันที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นแบบ เขาอะจะมีประเพณีกันที่แบบ ส่งน้ำคนแก่ค่ะ ส่งน้ำขอพรกับคนแก่ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน แต่ก่อนเนี่ยเขาจะเอาคนแถวบ้านเนี่ยน่ะจะแบบคนเฒ่าคนแก่อายุยืนมาก คือแบบ100 ปี 90 ถึง 100 ปีอะ เขาจะคัดไปนั่งเก้าอี้แบบ คืออายุเยอะอาจจะให้นั่งข้างหน้านะคะ นั่งหัวแถว นั่งตามอายุนะคะ คนที่อายุยืนที่สุดตอนนั้นที่แนนเกิดทันอะก็คือเป็นญาติกันบ้านเยื้องๆกันเลย เป็นคุณยาย เป็นมีศักดิ์เป็นคุณยายแนน อายุ101ปี ถือว่ายืนที่สุดในตอนนั้น ก็ แต่ตอนนั้นคือแกแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่แบบนอนติดเตียงหรืออะไร แกเดินได้ปกติเลย อันนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมาก ก็จะให้คนเฒ่าคนแก่นะคะ มานั่ง ทุกวันนี้ก็คือไม่ใช่ว่า 90 ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบประมาณว่า 60 70 อะไรเงี้ย ก็คือให้ไปนั่งเรียงหมดเลย แล้วเราก็จะไปแบบมีน้ำขันน้ำหอมนะคะ ขันน้ำหอมก็ไปรดน้ำขอพรกันประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะมีเล่นน้ำกับเพื่อนบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ไม่ดื่ม เพราะว่า มัน ไม่ค่อยอินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่ ก็จะดื่มเป็นครั้งคราว ปีละประมาณ ครั้งสองครั้งตามโอกาส หรือว่าตามความแบบ ฟีลอยากกินบ้างอะไรเงี้ย อยากดื่มบ้างเงี้ย ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยมีนะคะ โอเค มาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวเนาะ ซึ่งวันเสาร์อ่ะแนนว่าง แนนก็เลย ไปช้อปปิ้งมา วันนี้แนนจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ทุกคนได้ฟังกันว่า การเตรียมตัวเข้าสงกรานต์ของแนนในปีนี้แนนเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ อย่างแรกเลย จะต้องเปิดห่อไหนก่อนดี เพราะว่าแบบถุงเยอะมาก ถุงเยอะมากๆ อ๋อ แนนเปิดอันนี้ก่อน อ่ะ เปิดถุงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ พอดี ช่วงนี้ว่างก็เลยแบบ ปกติแนนจะเป็นคนชอบซื้อมาร์กหน้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไปเห็น มาร์ค คอลลาเจนมาร์กอะไรเงี้ย อยู่วัดสันแนนก็เลยซื้อมาประปราย มาร์ก การมาร์กที่ดีคือมาร์กแค่ 15-30 นาทีพอสำหรับแผ่นมาร์กเพราะว่าไม่งั้นถ้าแผ่นมาร์กมันเริ่มแห้งมันจะดึงน้ำอะค่ะ จากหน้าที่ชุ่มชื้นของเราเข้าไปสู่แผ่นมาร์กอีกทีทำให้เราหน้าแห้งได้ไม่เหมาะนะคะ มาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนเนี้ยเลิกพฤติกรรมนี้เลย อย่างแรกที่แนนได้มาก็คือเป็นเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้จะโชว์ให้ทุกคนได้ดูก่อนเลย อันนี้คือแนนอาจจะซื้อมาให้คุณพ่อ นี่เนาะ แท้เด้ คือแนนอะขี้เกียจแกะ ได้ไหมอ่ะ ได้ อันนี้คุณพ่อก็ใส่น่าจะใส่ประมาณไซส์ M นะคะ คุณพ่อแนนก็สั่งใส่ไซส์ M ปีนี้แนนว่าจะให้คุณพ่อของแนนเองอ่ะ เป็น น่าจะเป็นผ้าห่อม้าใหม่อ่ะผืนใหม่ แต่ยังคิดไม่ออกว่า จะเป็นแบบสไตล์ไหน เพราะปกติอ่ะทุกปีแนนจะซื้อเป็นแบบเสื้อให้ อันนี้ อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เสื้อของคุณพ่อผ่านไป แล้วก็ อันนี้ช่วงนี้คุณแม่แนนอ่ะชอบใส่เสื้อแบบนี้มาก เป็นผ้าแบบเนี้ย แบบมันหน่อย ซึ่งมันเป็นผ้าทิ้งๆตัว เป็นผ้าเย็นๆหน่อยนะคะ แล้วลายมันน่ารักดี แนนก็เลยซื้อมาให้ เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อมา1ตัว ซื้ออ่ะ ส่วนใหญ่แนนจะซื้อทีละตัวให้แม่กับพ่อ เพราะว่าซื้อเรื่อยๆ ไปเจออันที่ชอบอ่ะ ก็ซื้อแบบซื้อตลอด ส่วนตัวนี้ของ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นของตัวเองหรือของใครดี เนี่ยนะคะ อันนี้คือแบบเตรียมพร้อมสงกรานต์ สวยๆ อันนี้เป็นเสื้อดอกจำปา สีสันสวยงาม ใส่สงกรานต์ได้นะคะ เก๋ๆ อันนี้ซื้อมาในมูลค่า 150 บาท คือที่จริงเขาขาย199หรือเท่าไหร่เนี่ย ต่อเขามาเหลือ 150 บาท ตึงๆ ส่วนตัวนี้ลืมแจ้งราคาไป ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แนนซื้อมา 100 บาท แต่ผ้าดีมาก ชอบมากนะคะ แล้วก็ถุงนี้ อันนี้แนนจะซื้อมาให้คุณน้ากับคุณย่า คุณย่าของแฟน เอ้ย คุณน้าของแฟนนะคะ นี่เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้เลือกลายว่าตัวไหนจะให้คุณน้า ตัวไหนจะให้คุณย่า อันนี้ คือแนนเป็นคนชอบเสื้อลายดอก แล้วก็ชอบแบบสีสันสดใสหน่อยนึง สวยเนาะ อันนี้ผ่านไป ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะคะ จะเป็นแบบนี้ ลายนี้ ลายดอกไม้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบสวย สีสันสดใส คุณย่าเนี่ยชอบแบบ สดใสสดใสหน่อยอะ นั่นก็ชอบ อ๋อ ลืมบอก ดีเทลเสื้อนะคะ 3 ตัวเนี่ย มันจะมีกระเป๋าตรงเนี้ยให้ใส่ตังค์ด้วย ซึ่งซื้อมาไม่แพงเลย ตัวละ 49 บาท นี่แบบนี้มีซิปให้ นี่ นี่นะคะ มันน่าจะใส่สบายอะแนนก็เลยซื้อมา แล้วแบบหน้าร้อนด้วย ใส่อยู่บ้านนี่นะคะ สวย มันสวยอะ ผ้าก็ดี โอเค อันนี้ผ่านไป3ตัว แล้วก็เหลือคุณพ่อของแฟน อ๋อ คุณพ่อของแฟนไปละ เสื้อตัวแรก ส่วนอันนี้เห็นมันแบบสวยดี ยังไม่รู้ว่าใครจะใส่เลย ปกติใส่แบบนี้ไหม ก็ไม่นะคะ ปกติจะใส่เป็นแบบขาสั้นประมาณเนี้ย ใส่เป็นยีนสั้นนะ อันนี้น่าจะใส่สบายดี ที่จริงใส่แบบนี้ไปเที่ยวทะเลหรือเที่ยวสงกรานต์ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันแห้งเร็ว ถ้าเจอน้ำเจออะไรเงี้ย มันจะแห้งเร็ว มันเป็นผ้าคัตตอนนะทุกคน สีมันจี๊ดดี เหมาะกับวัยรุ่นดีนะคะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกอะ วันนั้นช็อปไปหมดเท่าไหร่ไม่รู้อะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะซื้อให้คุณแม่ อ๋อ ที่จริงเสื้อคุณน้ามีอีกตัวหนึ่ง น่าจะเก็บไว้ในตู้มั้งคะ เก็บไว้ไหนสักที่หนึ่งอะ แต่ว่าซักไปแล้ว โอ้ยังไม่ซัก อ๋อ ซักไปแล้วแหละตัวนั้นอะ ตัวสีเหลือง นี้คาดว่าคุณแม่น่าจะใส่ได้ สีแบบ น่าจะไปทำบุญอะไรเงี้ยได้ เสื้อของคุณน้าที่เป็นสีเหลืองอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน เผื่อไปทำบุญ ไปงานไปอะไรอย่างงี้เนาะ แขนเสื้อนะคะ จะเป็นชีฟอง ผ้าชีฟอง ซึ่งแบบไม่ต้องรีดเลย แนนจะชอบผ้าแบบไม่ต้องรีดมากอะค่ะ เพราะว่า ถ้ามันยับเยอะอะ เราจะจับดูเราก็ไม่อยากใส่ละ แล้ววันที่แนนไปเนาะ วันเสาร์ที่แนนบอกว่าว่างเนาะ แนนก็ไปแบบทำสมุดบัญชีหาย คือทำหายนานละ แนนก็เลยได้ไปเปิดบัญชีใหม่ เขาก็ไปทำอันนี้ให้ อันนี้คือสมุดบัญชีของแนน แนนเปิดกรุงเทพไว้อันนึง ดูสมุดบัญชี คือปกติมันเป็นเล่มแบบ เล่มสีน้ำเงินหรือเปล่า เล่มสีขาวน้ำเงิน ซึ่งมันไม่มีลายน่ารักแบบนี้ แนนก็ไม่ฝากเลยนะ ดูในสมุดบัญชีแนน เพิ่งโอนเข้า นี่นะคะ เห็นไหม อันเนี้ยคือยอดเงินเนี่ย นานเพิ่งโอนเข้าแบบเข้าพอร์ตไป แน่นะเปิดพอร์ตหุ้นไป ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนทำงานใหม่ๆนะคะ แล้วเนี้ยแนนเพิ่งโอนเข้าไป แล้วมีประเด็นอยู่ว่าแนนอะลืม PIN ของพอร์ต จะซื้อขายพอร์ตในพอร์ตหุ้นในพอร์ตยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย ในฐานะที่สมุดบัญชีมันน่ารัก ต่อไปนี้แนนตั้งใจว่าแนนอะจะโอนเข้าบัญชีนี้ บัญชีนี้เป็นให้มันเป็นบัญชีเงินฝากแบบ ฝากประจำ ทุกเดือน ที่จริงแนนคือไปเปิดบัญชีฝากประจำทุกเดือนแล้วแต่แนนทำไม่ได้นะคะแนนก็เลยไปปิดละ ซึ่งเป็นไม่ดีเลย อันนี้แนนก็เลยตั้งใจว่าจะทำใหม่ ตั้งใจใหม่ให้ฝากประจำ เดือนละเท่าไหร่ยังไม่รู้ แต่ว่าจะพยายามโอนเข้าทุกเดือนหลังเงินเดือนออก อันนี้จะฝากให้ได้ทุกเดือน เพื่อที่จะเป็นเงินใช้ยามฉุกเฉิน ตอนนี้เงินในบัญชีแนนปนกันทั้ง ฉุกเฉินใช้และก็สะสมนะคะ ส่วนอันนี้ โดนเขาตกมาแหละ ทุกคน เขาบอกว่าอันเนี้ยมันดีมากเลยนะคะ มันมีวิตามินซีถึง 15% มันทำให้หน้ากระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แนนก็เลย โดนตกไปเรียบร้อยแล้ว ทีแรกแนนก็จะไปเอาครีมแบบ day cream กับ night cream มาใช้ด้วยเนาะ ก็เลยนึกได้ว่าเฮ้ย เผื่อเราแพ้ล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือแนน นี่ทุกคน แนนให้ดูสิวที่หน้าเนาะ นี่ ดูใกล้ๆได้นะคะ เนี่ยคือแถวหน้าผากแนนอะจะเป็นสิวเยอะมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ แนนอะไปซื้อโฟมอันใหม่มาใช้ เขาโฆษณาว่ามันนุ่มมาก อยากใช้ดีๆบ้าง ทุกวันนี้ใช้แต่ครีมพร เอ้ยโฟมพรนะคะ เพราะว่า ใช้อันนั้นอยากเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ย พอเปลี่ยนปุ๊บ สิวมาเลยค่ะ สิวมาเยอะมาก กว่าจะหายได้นะคะเนี่ย อันนี้คือเริ่มหายแล้ว มันจะเป็นเหมือนสิวหัวปิด เขาเรียกสิวหัวดำๆอะค่ะ ที่มันบีบออกมาแล้วมันเป็นหัวแข็งๆอะ เนี่ยเป็นแบบนั้นเลย เหมือนเป็นผื่นๆ บางอันก็คือเป็นผื่นๆขึ้นมาเฉยๆ ไม่มีหัว นั่นก็เลย โอเค โดนตัวนี้มา1ตัวแล้วกันนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ มันจะเป็นซีรั่ม เขาให้ใช้วันละครั้ง เป็นวิตามินที่เข้มข้น ส่วนครีมที่ day cream หรือ night cream ที่แนนต้องการใช้ตอนนั้นอะที่แนนว่าจะหยิบมาอันแรกอะมันจะเป็นแบบแค่ 2% ส่วนอันเนี้ยมันเข้มข้นถึง 15% แต่ว่าด้วยความที่เปอร์เซ็นต์เยอะของมันอะมันก็มีข้อเสียคือ มันจะทำให้ระคายเคืองได้ง่าย หรือว่ามันเป็นแบบมันทำให้ผิวบางได้นะคะ เหมือนเราโดนกรดน่ะ โดนกรดที่แรงๆ หรือเหมือนเรากินส้มอะแล้วมันเปรี้ยวแบบนั้นอะแบบนั้นเลย แต่ข้อดีที่แนนชอบก็คือมันหอม มันหอมมาก มันหอมแบบหอมเหมือนส้มอะค่ะ มันทำให้แบบเราสดชื่นอะนี่ แล้วหยดมันอะค่อนข้างที่จะ หอมเมื่อเช้าแนนลองทาดูละ ถ้าทุกคนสังเกตคลิปแนนตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ ให้สังเกตไว้ เผื่ออนาคตถ้าแนนหน้าดีขึ้นแสดงว่าแนนใช้ตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้แนนจะพยายาม ถ้าเปลี่ยนเครื่องสำอางหรือเปลี่ยนอะไรอะแนนจะพยายามเปลี่ยนทีละอย่างเพื่อที่จะรู้ว่าตัวเองอะแพ้อะไร ไม่งั้นอะเราต้องไปแบบรื้อหานะคะว่าเราแพ้อะไรเนี่ยอะไรเงี้ย คือก่อนหน้านี้แนนเป็นสิวตรงเนี้ยหนักตรงตามหน้าผากอะหนักมากจนแนนเครียดว่าแนนอะต้องไปซื้อแบบพวกครีม ที่ต้องแบบใช้สำหรับ รักษาสิวโดยเฉพาะไหมอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าปกติแนนจะเป็นสิวแค่ตามแบบตามริมฝีปากตามเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นที่คาง ยิ่งช่วงนี้ใส่แมสอะแถวนี้จะเป็นเยอะ แต่กับแบบ ช่วงที่แพ้อะตรงหน้าผากเป็นเยอะมากนะคะ อันนี้แพ็กเกจก็โอเคแนนซื้อมาในราคาแบบ มันเป็นโปรของบูธนะคะ อันนี้เป็นโปรของบูธ ถ้าจำไม่ผิด790 บาทนะคะ ปกติมัน500กว่าบาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ มันซื้อ1แถม1สรุปก็คือราคามันเฉลี่ยประมาณ มันเท่าไหร่อะทุกคน700 790ประมาณ800เนาะตีไป800ก็ประมาณ400บาทต่อขวด โดนตกมาเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใช้ดีจะ มาบอกอีกทีนะคะสำหรับตัวนี้ ปกติก่อนนอนจะทาวิตามินอ ีเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ครีมวิตามินอ ีก็หมด ทุกคนช่วยมาดูคลิปแล้วก็กดคอมเมนต์ กดติดตามให้แนนด้วยนะคะ เผื่อแนนจะมีรายได้เข้ามาจาก YouTube เพิ่ม วันนี้ก็มาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรีบไปช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยการไปช้อปปิ้ง ซื้อเสื้อผ้าใหม่บ้างอะไรบ้างให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่เนี่ยจะชอบพูดว่าเนี่ยนะทำบุญอะ ไม่ต้องไปหวังแก่ทำที่วัดอย่างเดียว เราอะทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยทำปุ๊บเขาได้เลย อยากให้เขากินอาหารดีๆ อยากให้เขาใส่เสื้อผ้าดีๆอย่างเงี้ยซื้อให้ตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ใช่ว่าพอเสียไปพอจากไปอะค่อยมาแบบ อยากกินอันนั้นอันนี้ก็เอาไปถวายพระ ซึ่งคนที่ได้กินก็คือพระเนาะคนที่แบบพ่อแม่เหรอพ่อแม่ก็คือเป็นดวงวิญญาณไปแล้วอะได้กินหรือได้กินอะก็คือตอบไม่ได้เลย ไม่รู้ถึงหรือเปล่าทำไปอะ ฉะนั้นตอนนี้ที่แบบพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่อะถือว่าโอกาสดีกว่าคนที่พ่อแม่เสียไปเยอะ ฉะนั้นก็คืออยากทำอะไรให้ก็คือรีบทำอยากให้ก็คือรีบให้เนาะ อันนี้แนนก็ เดี๋ยว จะเอาไปฝากคุณย่า นะคะ ในวันสงกรานต์เนาะเดี๋ยวไปฝากคุณย่าอีกที แล้วก็จะไปซื้อนมเพิ่มนะคะ ซื้อตุนไว้เลยเพราะว่าช่วงสงกรานต์น่าจะไม่ว่าง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องไปงานแต่งด้วย วันนี้ขอฝากแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย